มีแผง ทั้งหมด17แถวนะฮะ17แถว ข้างละ8แผงนะ8แผงเพราะนั้น ในแต่ละแถวเนี่ย มันก็ มีทั้งหมด16แผงนะ ในข้างหลังมี2 4 6 2 4 6อันนี้6ไอแถวนี้6นะฮะ แถวสุดท้าย6 2 4 6 2 4 6อันนี้ก็6นะฮะ อันนี้2 4 6 8 2 4 6 8ไอ้2แถวสุดท้ายนี่ ฝั่งละ6นะก็กลายเป็นแถวละ12นะ2แถวละ12 12แผง แถวละ12เนี่ยมี2แถวนะ2 4 6 6 2 12